โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการ
เอาเลยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ เราก็ได้ขึ้นรถ feeder มานะครับผม จากศาลายาไปลงที่ชุมทางตลิ่งชันนะครับ เพื่อต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเส้นทางที่น่าจะกำลังเข้าศาลาธรรมศพนะครับ ตอนนี้ก็ถึงชุมทางตลิ่งชันแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลตลิ่งชันนะครับผม ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่สถานีชุมทางตลิ่งชันเดิมนะครับ ซึ่งจะต้องเบาทางนะครับเพื่อเข้าทางเบี่ยงข้างหน้านะครับระหว่างรอนะครับเราก็เจอกับขบวน สองหกศูนย์ นะครับ ต้นทางจากสถานีน้ำตกปลายทางสถานีธนบุรีนะครับ ก็จะออกจากสถานีน้ำตกเวลาตีห้าครึ่งถึงธนบุรี สิบโมงเช้านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วครับ ก็จะออกควบคู่กับขบวน สองหกศูนย์ นะครับ ที่ช้ามาประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีได้นะครับนี่ก็พ่วงมาเป็นความยาวปกตินะครับของสายธนบุรีนะครับ มีคน มีคนขึ้นอยู่ไม่หนาแน่นมากนะครับ แต่สายสีแดงนี่เบาบางเลยครับ ตอนนี้ก็แซงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สายสีแดงตอนช่วง สิบโมงเช้านะครับ คนก็จะเบาบางหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้าที่สถานี BTS จตุจักรนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ได้นะครับ เรียกว่าแดดก็ค่อนข้างแรงเลยนะฮะ ถ้าคลิปสายเกินไปหรือว่ากล้องหมุนเร็วหันเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
Is coming out. Thank you for your cooperation.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้า BTS คูคตนะครับ เป็นสุด ปลายทาง อ่ารถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวอ่อนนะครับ นี่ก็จะมี อี เอ็ม ยู อีกชุดเข้ามาแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้า BTS เอกมัย นะครับ ก็ชมบรรยากาศ ริ้วเข้าออกกันนะครับ นี่ก็เราวาร์ปมาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็น สถานีรถไฟฟ้า BTS สะพานตากสิน นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีการบีบเส้นทางนะครับให้วิ่งเป็น ทางเดียวก่อนนะครับ แล้วค่อยตีเข้าเป็นทางคู่นะครับ นี่เราก็วาร์ปกันมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ เราอยู่ที่สถานีสยามนะครับ สถานีรถไฟฟ้า BTS สยาม นะครับ เรียกได้ว่าสถานีนี้เนี่ยจะเป็นสถานีสองชั้นนะครับ ออกไปแล้วครับผม อี เอ็ม ยู เก้าสิบสอง นะฮะ
สถานีต่อไป สนามเป้า Next station สนามเป้า ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีหมอชิตเป็นสถานีสุดท้าย Attention please. This train terminates at
หลังจากเราลงจากรถไฟฟ้ามาเสร็จเนี่ยเราพลาดไม่ได้เลยนะครับกับรถไฟเดิมๆของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นขบวนรถชานเมืองที่สามหนึ่งสามนะครับ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับทำขบวนโดย จี เอ นะครับหมายเลขสี่ห้าสี่นะครับผม ขบวนนี้ก็จะเป็นขบวนรถชานเมืองเนาะนะครับก็จะพ่วงรถชั้นสามล้วนนะครับ เอาละครับเราก็วาร์ปกันมาอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ก็เราอยู่กันที่สถานีรถไฟศาลายานะครับ อันนี้ ที่ชานชาลาทางที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นขบวนรถฟีเดอร์นะครับ ธนบุรีนครปฐมนะครับผม
โปรดทราบ ที่นี่สถานี
ถัดมานะครับก็จะเป็นขบวนรถ รับส่งพัสดุหีบห่อขบวนที่ เก้าแปดหก นะครับสุไหงโกลกกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ขบวนนี้เนี่ยนะครับก็จะฟีลคล้ายๆเหมือนไปรษณีย์เลยนะครับคือของส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น พวกพัสดุหีบห่อใช่ไหมตรงตามที่บอกเลยนี่ป้ายนะครับเท่มากครับ SRT Express นะครับรับส่งสินค้าพัสดุหีบห่ออะไรพวกนี้นะครับ วิ่งจากสุไหงโกลกมาถึงกรุงเทพหัวลำโพงเลยนะครับสังเกตได้นะครับว่าสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นพวกกล่องอะไรพวกนี้
ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้การโดยสารเดินทางกลับขบวนรถเที่ยวนี้
อ่าอันนี้ก็จะเป็นขบวนรถ
ข้ามไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่สองชานชาลาที่สองครับ
ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับขบวนที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็ได้ QSY ล็อตที่สองทำนะครับหมายเลข ห้าสองสองหนึ่ง นะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับไปลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันนะครับผม ตอนนี้นะครับก็จะเป็น ช่วงของการสับเปลี่ยนตอนเย็นนะครับที่ย่าน แอล ดี หรือว่า Long Distance Train นะครับผม ก็สับเปลี่ยนโดย จี เค หมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับอันนี้ก็จะเป็น ริ้ว รถด่วนดีเซลรางนะครับขบวนที่ ถ้าสังเกตจากป้ายนะครับจะเป็นขบวนที่ เจ็ดสิบสอง นะครับอุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะนำริ้วเนี่ยเคลื่อนเข้าสู่ โรง แอล ดี นะครับเพื่อไปทำการตรวจเช็คสภาพและก็ก่อนที่จะนำไป ใช้ในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับอาจจะวนเป็นขบวนอื่นหรือไม่ก็อาจจะวนเป็นขบวนเดิมนะครับผม อันนี้ก็เป็น QSY หมายเลข ห้าสองศูนย์หก นะครับก็รับทำขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามเก้า นะครับ เข้า แอล ดี ไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น QSY อีกหัวหนึ่งนะครับ เป็นหมายเลข ห้าสองสามสอง นะครับ ไปรับทำรถที่ แอล ดี ตามเคยนะฮะ ออกจากหน้าโรงรถจักรบางซื่อไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศทางด้านบนของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับโดยมีรถจักรอัสตอมหมายเลขสี่หนึ่งห้าหนึ่งนะครับกำลังทำการสับเปลี่ยน ริ้วด้านบนนะครับตอนนี้ก็ จะลงไปอ่านี่ก็เป็นอีกขบวนหนึ่งนะครับโอ้โหมาถี่มากๆเลยก็จะเป็นขบวนรถไฟฟ้าสีแดงนะครับ ที่ผมจะนั่งกลับในวันนี้ ครับผม ระหว่างทางนี้นะครับเราก็จะได้เจอกับขบวนรถสินค้าขบวนที่ เจ็ดสองสอง ด้วยนะครับ โดยจะมีดีเซลฝากท้ายมานะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นขบวน เจ็ดสองสอง นะครับผม ก็จะเป็นรถสินค้ารวมนะครับ มีทั้ง อ่า ปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็ อ่า มีดีเซลฝากท้ายด้วยเมื่อกี้นะครับ เป็นดีเซลหมายเลข สี่สี่สองศูนย์ นะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำการนะครับนั่งรถ feeder นะครับผม ที่เราจะนั่งไปลงที่ธนบุรีนะครับ แล้วก็จะต่อกลับมาที่ศาลายาอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่สถานีธนบุรีแล้วนะครับ สังเกตที่เสาหางปลาด้านขวานะ จริงๆเสาหางปลาด้านขวานั้นน่ะนะครับ เขากำลังจะเลิกใช้กันแล้วนะครับผม อ่า แต่ก็ยังคงรักษามันไว้อยู่นะครับ อืม ตอนนี้นะครับเราก็ถึงสถานีรถไฟธนบุรีกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานีธนบุรีครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาราวๆทุ่มหนึ่งได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นขบวนรถธรรมดานะครับ ขบวนที่ สองห้าสี่ นะครับผม ต้นทางสถานีหลังสวน ปลายทางสถานีธนบุรีนะครับ ดีเซลหมายเลข สี่ห้าสี่ ทั้งขบวนนะครับ ถึงปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งขบวนรถธรรมดานะครับที่มีระยะทางวิ่งเนี่ยค่อนข้างไกลเลยนะครับ เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับขบวนรถธรรมดาที่ สองสามสาม เลยนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุรินทร์
สถานีวัดสุวรรณเป็นสถานีต่อไปนะครับ
นะครับเอ้ยไม่ใช่ต้องเรียกว่ากรุงเทพหัวลำโพงสุรินทร์นะครับ เพราะว่ารถธรรมดากับรถชานเมืองจะ จะเริ่มที่กรุงเทพหัวลำโพงกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ feeder นะครับที่ผมนั่งมานะครับ ก็ออกจากศาลายาไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขบวนรถ
โปรดทราบ
ด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ สี่สิบนะครับผม
ที่นี่สถานีศาลายา ที่นี่สถานีศาลายา
ต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานี ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ อยู่จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับที่สถานีศาลายานะครับ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมรับชมกันนะครับ บ๊ายบายครับ